สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนทุกท่านและสวัสดีไปถึงแฟนเพจหัวหน้าจร๊ยCATซิ่งนะจ๊ะอ้าวสวัสดีกันผ่านไปแล้วเราก็มาดูหน้างานของหัวหน้าจร๊ยวันนี้ มาทำอะไรที่ป่าที่ดง ดงอีหลีเด้อพี่น้องค่ะอยู่อีกว่าไก่ก็สิฮอดดงแล้วแม่ อีหลีเด้อเนี่ยไม่ได้เว้าตัวเว้าเล่นบ่ค่ะนี่เพราะว่าเนี่ยทางน้ำที่ไหลมาเนี่ยเขามาหู้นี่เด้อเนี่ยมุดไปเนี่ยน้ำมาแต่ดงค่ะเนี่ยทักทายหัวหน้าจร๊ยจ้าสวัสดีค่ะ โอ้โห เราเห็นพี่ตุงแวบๆค่ะทุกคนค่ะ เราเห็นพี่ตุงแวบๆเดี๋ยว เราขอ มุดเข้ามานี่ โอ้ หัวหน้าจร๊ย เดี๋ยว โอ้ โอ้ นี่คือหน้างานของเรานะคะ แสดงว่าหัวหน้าเพิ่งมาลงเพราะว่าเจ๊เพิ่งมาถึง เพราะไปธุระอยู่ ก็เลยมาช้านิดนึง เราอยู่ข้างๆหัวหน้าจร๊ยนี่แหละนะจ๊ะ อ่ะชมการทำงานของหัวหน้าจร๊ยแบบ ตามติดไปเลย เอาคือมิมเห็นไหมเห็นไหมเหมือนมีอะไรบินอะ มิมแท้ๆเลย โอ้โห ไม่ต้องใช้ค่ะปอปลาใช้วิทยายุทธเอาค่ะทุกคนค่ะปอปลาไม่ต้องใช้ วิทยายุทธของหัวหน้าจร๊ย นี่ ห้ามลอกเลียนแบบนะคะเพราะลอกเลียนแบบเผื่อมันแตกนะคะ <laughs> เผื่อมันแตกนะเจ้าค่ะ เอาที่หัวหน้าท่านเอาเลยอะเพราะว่าจะเพิ่งเข้าไปใกล้กว่านี้ไม่ได้นะคะถ้าอยู่ตรงนี้จะได้เห็นว่าพี่ตุงจะโดนแกล้งหรือเปล่า เอ๊ะพี่ตุงจะโดนแกล้งหรือเปล่าพี่ตุงมาแล้วอะ อ้าวมาทั้งทีก็ต้องมีบ้างแหละเนาะหัวหน้าจร๊ยเนาะเรื่องอะไรจะให้คุณไม่โดนแกล้งเว้ยอันนี้จากคนรู้ใจนะเนี่ยรู้ใจเลยว่ายังไงก็ต้องโดนนะคะ เอาไป ยกแบบไหน เอา โอ้โหระวังแตกนะหัวหน้านะ ระวังแตกนะคะ โอ้ น้ำเมื่อตอน ฤดูฝนนะคะน้ำมันมาแรงน่ะ อ้าวอ้าวอ้าว นี่ว่าแล้วเชียวว่าแล้วเชียวแหมตามมาสักขนาดนี้อ้าวใครอยู่ทางนั้น โอ้ ดินด่วนนี่นะ ดินด่วนดินด่วนค่ะทุกคนค่ะดินด่วนก็มานะจ๊ะว้าวสามค่ายยักษ์ใหญ่เลยจ้ายี่สามค่ายสองค่ายยักษ์ใหญ่กับหนึ่งค่ายเล็กๆใช้คำพูดแบบนี้สิจ๊ะเนาะ สองค่ายยักษ์ใหญ่กับหนึ่งค่ายเล็กๆเลยอ้าวทำไปหัวหน้าจร๊ยจ้า อันไหนที่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้มันใช้ได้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  อุ๊ยมาแล้ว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  ว้าว โอ้โห ดูสิคะ ท่ออย่างใหญ่อ่ะ ฮะ กบตัวใหญ่ ปลากบตัวใหญ่กบตัวใหญ่ ไหนต้าล่ะ พี่ตุงบอกว่าเห็นกบนะคะกบตัวใหญ่ ตาเอ้ยอยู่ไหนจ๊ะ ทำไมไม่เห็นล่ะ ลุ้นกันค่ะทุกคนค่ะลุ้นว่าเราจะได้เห็นกบไหมคะ เนาะ ยัง กบยังไม่มาสิท่อมาก่อน กบยังไม่มาอ้าว อึ๊บอึ๊บ อึ๊บโอ้ โดนอีกแล้ว พี่ตุงไม่พลาดอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะนี่หัวหน้าจร๊ยสายแกล้งสายโหดมาแล้วจ้า ดีนะจะเพิ่งไม่ไปอยู่ฝั่งทางโน้นกับเขา ไปทางนี้ไปทางนี้อ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่ะ นี่นี่ กลิ้งมากลิ้งมากลิ้งมาอึ๊บอึ๊บโอ้ อีกแล้วค่ะหนึ่งท่อน นิ่มๆค่ะวางนิ่มๆนิ่มๆโอ้โห เอฟเลยค่ะทุกน้องค่ะ จิโต หมดยัง พ่อหมดยังคะ โอ้ย ถึงเจ๊พึ่งเลยค่ะทุกคน โอ้ เพื่อนมาถึงเจ๊พึ่งเลยตายหัวหน้าจร๊ย โอ้แย่แล้วเปื้อนแล้ว เอา กบ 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 กบตากบตากบแล้วลูก ตากบแล้วลูกแล้ว เอาโอ้ย พี่ตุงบอกว่ามันอยู่แถวๆนั้นแหละ โอ้ โอ้มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ไปไหนอ่ะมันหายแล้ว ลุ้นค่ะทุกคนคะลุ้นว่าเราจะได้เจอกบอีกสักตัวไหม เนาะ โอ้ ตาวิ่งอย่างเร็วค่ะทุกคนค่ะ นี่หลุดมือหลุดมือ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บอ่ะลองดีๆอ้ายตกอีกแล้ว แล้วไปแล้วไปแล้ว น่าจะหมดแล้วนะ เนี่ยท่อที่พังเนี่ย ท่อที่พังน่าหมดแล้วแหละค่ะทุกคนค่ะ เนาะ ทีนี้ก็เหลือแต่เคลียร์ลิงแล้วก็เอาถนน ตัดถนนตรงนั้นด้วย โอ้โห โอ้มีท่อ มีรากไม้ด้วย โอ้นี่ไงเหลืออีกท่อเล็ก ท่อเล็กอีกหนึ่งมาจากไหนเนี่ย มุดมาจากท่อใหญ่หรือเปล่า อ้ายอ้าวโอ้ย อ้าว ไม่เมื่อกี้อ่ะขุดมาในกองนี่แหละมันอยู่ในกองนี่แหละ สายโหดเนาะสายโหดเอ้ย เบี่ยงเบาๆก็ได้สงสารพี่ดินด่วนมีแต่ฝุ่นเข้าปากแล้วเข้าตาแล้ว อ่ะหัวหน้าก็ อันนี้ดินที่เราเอามาสต็อกไว้นะคะแล้วมันก็ หายไปบ้างแล้ว โอ้ย โอ้โหสายโหดครับใจเย็นครับ เสียดายอ่ะได้กบตัวเดียว แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราค่อยเจอกันในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้เจ๊พึ่งก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้แล้วเจอกันในคลิปหน้าหวังว่าทุกคนจะ ถูกใจและคลายเครียดไปกับคลิปของเจ๊พึ่งนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะสวัสดีค่ะ